ですかこれは何だと思いますかこれ何อ่ะเอาหลาย ๆ วิธีในการบอกแล้วกันนะこれ何อันนี้อะไรอ๋อこれ何อันนี้อะไรこれは何ですかอันนี้อะไรเหรอคะこれは何ですかนี่คือเต็มประโยคสมบูรณ์สมบูรณ์เนาะแต่เราพูดสั้น ๆ ได้นะこれ何これ何これแปลว่านี้何แปลว่าอะไรこれ何อันนี้อะไรหรอ พูดได้แล้วนะこれ何ถ้าให้เต็มประโยคก็จะเป็นこれは何ですかこれは何ですかแล้วก็สามารถพูดสุภาพสุภาพได้อีกว่าこれは何でしょうかこれは何でしょうかอันนี้มันอะไรกันแน่หรอ มันคืออะไรหรืออ่ะประมาณนี้เนาะ บางทีมันก็แปลแยกไม่ได้หรอกเนาะ แต่มันจะมีระดับความแบบสุภาพมากขึ้นนะน้องมนซังถูกต้องこれ何ですかตัดน้องวะทิ้งก็ได้นะ การพูดเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ที่ไม่ใช่ภาษาเขียนอะภาษาพูดมันสามารถ